olight Promotion เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ Halloween Event นะครับ ช่วงนี้จะเป็น scheme สีส้มม่วงและเขียวนะครับ จะมีสี Zombie Green เป็นเซต สี Pumpkin Orange เป็นเซต แล้วก็สี Nocturnal Sentinel Purple เป็นเซตนะครับ ซึ่งในเซตเขาจะมีอะไรบ้าง ในเซตเต็มเซตเนี่ยถ้าซื้อราคาเต็มอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลด สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพัน กว่าบาท สามพันเก้าร้อย กว่าบาท อะไรประมาณนี้นะครับ รายละเอียดผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment วันเวลาเริ่มต้นโปรโมชั่นเดือนตุลา สองพันยี่สิบสี่ นี้ ลูกค้าใหม่เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาตอน หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก ตุลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่ม ส่วนลูกค้าเก่านะครับมาก่อนก็จะได้ ซื้อก่อนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เลย เวลาแล้วก็ช่วงสิ้นสุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ในโปรโมชั่นเขาก็จะมีล็อกอินเข้าไป แล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้ฟรีๆนะครับ จะเป็นสีม่วงหรือสีเขียวหรือสีส้มอะไรแล้วแต่เขาจะ random ให้ แต่เป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะช่วงโปรโมชั่น แล้วก็ผลิตไม่เยอะนะครับ หมดแล้วอาจจะหมดเลยก็ได้หาไม่ได้แล้วก็ถ้าจะสะสมกันก็รีบตามหากัน มีแจกคูปอง หกสิบ บาทนะครับสำหรับกิจกรรม มี Shopping King นะครับ แจกสำหรับยอดคนที่ซื้อแล้วเป็น random นะครับ แจก Baton สาม Pro Premium อ่า Baton สาม Premium Red Edition แล้วก็ เยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นสีม่วงที่ผมรีวิวไปก่อนแล้วไปดูกันได้นะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นไฟฉาย Key Change นะครับ Flashlight ไฟฉายพวงกุญแจที่มีแสงสว่างแค่ระดับเดียว แต่ว่าเป็นแสงสว่างที่พอใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ olight i สาม E E O S Mono Output Keychain led Flashlight ไฟฉาย led แสงสว่างระดับเดียวนะครับ ที่ห้อยพวงกุญแจได้สะดวก ส่วนตัวผมเองเป็นแฟนอของเจ้ารุ่นนี้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ในช่วงฮาโลวีนนี้ออกสีสวยๆ สีนี้มาที่เรียกว่า Nocturnal Sentinel Purple นะครับ สีม่วงราตรี Nocturnal ที่มันแปลว่ากลางคืนนะครับ หากินกลางคืนอะไรแบบเนี้ย Sentinel ก็คือเฝ้ายามนะครับ ก็เป็นรูปค้างคาวแบบนี้นะครับ กล่องเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบกระดาษขาวๆ เดี๋ยวเราลองเปิดดูข้างในกันนะครับ เจ้าตัวนี้เปล่าๆเนี่ยถ้าซื้ออยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เลยนะครับ ก็ ช่วงโปรคือถ้าเกิดซื้ออย่างอื่น ล็อกอินเข้าไปทั้งลูกค้าเก่าและใหม่เขาก็แจก แต่ว่าได้สีนี้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาจะเป็นการ random นะครับ การแบบ สุ่มเอานะครับ ในนี้ก็จะมีแผ่นรองแบตเอาออกก่อนใช้งาน แล้วก็มีตัวอุปกรณ์คู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผม ตัวโครงสร้างของอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมอลอยนะครับ แล้วก็ anodize เป็นสีม่วงสว่างสว่างแบบนี้เลย ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ามันมี scheme ที่น่าสนใจอยู่นะครับ ดูแล้วก็รู้สึกแบบ ถึงความ เป็นแม่มด เออ ไหมนะครับ ลายของเขาก็จะเป็นลายเขียวๆนะ เป็นรูปค้างคาวอยู่ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นลักษณะตัว body เนี่ยไม่เหมือนกับ i3E ทั่วๆไปนะครับ bezel ด้านหน้าเนี่ยจะมี optical นะครับ ซึ่งที่ซึ่ง <laughs> ผมพูดผิดพูดถูก ซึ่งเขาใช้โพลีคาร์บอเนตนะครับ เป็น ที ไอ อาร์ lens ทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะใช้งานแสงได้อย่างสบายนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าแสงจะแคบไปหรือกว้างไปกว้างไปนะครับ เขาออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานเป็น daily use แล้วนะครับ กันน้ำและฝุ่นที่ ipx แปด ด้วยนะครับ ipx เจ็ด ipx แปด หัวมีลายกันเลื่อนสำหรับหมุนนะครับ ปรับเปิดปิดความสว่างที่ต้องการใช้งาน แล้วก็จะเป็นลายสีม่วงสวยๆ ตรงคอไฟฉายตรงนี้จะมีสัญลักษณ์บวกคือหันขั้วบวกแบตเตอรี่ไปด้านหน้า แล้วก็ตรง body ท่อตรงนี้ก็จะบอกเป็น olight i3e eos นะครับ ท้ายก็จะมีร่อง body ตรงนี้จะกิ่วๆ เหมือนทรงกระบอกทรงอะไรแบบเนี้ยนะ น่ารักดี ท้ายมีห่วงสำหรับห้อยกุญแจนะครับ ก็ติดไปได้เลย ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่และการใช้งานก็คือหมุนหัวออกจากตัวนะครับ จะเห็นว่ามีแผ่นรองแบตเตอรี่จำเป็นต้องถอดออกก่อนใช้งาน และแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็น Triple A นะครับ LR ศูนย์ สาม นะครับ แบบใช้แล้วทิ้ง แต่ผู้ใช้งานสามารถจะใช้งานแบตเตอรี่ rechargeable ประเภท Nickel Metal Hydride หรือว่า เอ็น ไอ เอ็ม เอช นะครับ แบบ rechargeable หนึ่งจุดสอง โวลต์ หรือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ ที่เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ ลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า นะ ได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านในจะมีสปริงโหลดนะครับ ช่วยในการให้แบตเตอรี่แตะสัมผัสกับ contact ได้สะดวก มี O-ring สองชั้นแล้วนะครับ ในเวอร์ชันนี้แล้วเป็นเกลียวกว้าง circuit board ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ใช้งานก็จะหมุนกลับเข้าไปในลักษณะนี้เท่านั้นง่ายๆเลย การใช้งานก็เพียงแต่หมุนหัวให้สุดนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมา ซึ่งความสว่างของเขาอยู่ที่ เก้าสิบ ลูเมนส์นะครับ มีความสว่างแค่ระดับเดียวเท่านั้นนะครับ เปิดและปิดเหมือนหมุนเหมือน <laughs> ผมพูดไม่ค่อยชัดนะ หมุนเปิดปิดมือเดียวได้สบายเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกของผู้ใช้งานที่สามารถที่จะ control มันได้แบบนี้นะครับ หมุนเปิดแล้วก็ปิดแบบนี้สะดวกสะดวกเลยนะครับ ทำให้ใช้งานได้สะดวกแสงไปไกลสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ การกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า แล้วกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ ที่ ipx แปด เก้าสิบ ลูเมนส์นะครับ Alkaline battery เนี่ยใช้งานได้ สี่สิบห้า นาที แต่ถ้าเกิดเป็น Nickel Metal Hydride Recharge เนี่ยใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบ นาทีนะครับ กับการเปิดปิดประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดับไฟแล้วลองดูแสงว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือเป็นแสงสว่างกลางวันในห้องมืดๆนะครับ ก็จะเป็นแสงที่สว่างมากกว่าแฟลชมือถืออีกนะครับ แล้วไปได้ถึง สี่สิบสี่ เมตร นี่ก็ถือว่าเป็นแสงที่ค่อนข้างพุ่งไกลพอสมควรเลยนะครับ กับไฟฉายตัวแค่นี้นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผม พร้อมแบตเลยนะ สิบแปด กรัมพร้อมแบตเตอรี่นะก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้ควบคู่กันกับอุปกรณ์อื่นของ olight นะครับ ห้อยพวงกุญแจลิงก์กันไปนะครับ มี O Tackle นะครับ นี่นะครับ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ในเซ็ตเขาก็จะมี scheme สีแบบนี้มานะครับ ทั้งหมดเลย ซึ่งก็ถ้าจะตามหากันก็ไปเลยนะครับ ลุยกันไป ลุยกันไป อย่ายอมแพ้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่สะสม scheme สีแบบนี้นะครับ ก็สู้ๆ go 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 นะครับ go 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 นะครับผม อย่าลืมนะครับ อ่านรายละเอียดใต้คลิปนะครับ จะมีกติกาจะมีช่วงเวลานะครับ รายละเอียดทั้งหมดเท่าที่ผมจะสามารถให้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้พี่ๆ เพื่อนๆ พลาดโปรโมชั่นเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Halloween Event นี่เป็น scheme สีม่วงนะครับ Nocturus มันจะมีชุดสีส้มหมด แล้วก็สีเขียวหมดด้วย ไปลองดูกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.